เพื่อสืบพระศาสนาให้ครบ 5,000 ปีโดยเริ่มที่เรา วันนี้ 3 พฤษภาคม 2568 สวัสดีครับ บรรยากาศของประชาชนคนไทย บรรยากาศบ้านเมืองของเรา ที่จะช่วยให้เราก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปถึงเป้าหมายที่เราใฝ่ฝันนั้น เป็นบรรยากาศที่พวกเราประชาชนจะต้องช่วยกันสร้างขึ้นมา เป็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มของคนไทย ยิ้มสยาม ยิ้มได้ในทุกสถานการณ์ เป็นบรรยากาศที่มีความสร้างสรรค์ มองโลกด้วยอารมณ์ดี ไม่ใช่โลกสวยนะครับ คนละเรื่องกัน และเป็นบรรยากาศชีวิตที่คนไทยเรารู้จักช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นี่เป็น3ลักษณะเด่นๆ คุณสมบัติของพวกเราคนไทย ที่พวกเราจะช่วยกันสร้าง ช่วยกันรื้อฟื้นให้กลับมาเข้มแข็งอีก ให้เป็นคุณสมบัติประจำชาติ ประจำตัวของพวกเราคนไทย ในการที่เราจะฝ่าวิกฤต ฝ่าวงล้อม ไปสู่เป้าหมายที่เราใฝ่ฝันนั้น เป้าหมายที่เราใฝ่ฝันนั้นก็คือ เราจะทำทุกวิถีทาง ให้ประเทศไทยของเรานี้ มีความพร้อมในทุกด้าน มีความดีสมบูรณ์ที่สุดในทุกๆด้านเลยที่เราจะทำได้ เพื่อให้ประเทศไทยของเรานี้เหมาะสมที่สุด ที่จะเป็นที่ตั้งของพระพุทธศาสนา ให้พระพุทธศาสนาของเราเจริญมั่นคงจนครบ 5,000 ปี อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เท่าที่เราจะทำได้ นี่คือเป้าหมายที่พวกเราใฝ่ฝันเอาไว้ เมื่อเรามีภาพลักษณ์ร่วมกันที่ชัดเจนแบบนี้แล้ว ผมเชื่อว่าเราจะค่อยๆเห็นว่าเรามีเป้าหมายที่สูงส่งมีพลัง มันเป็นกำลังใจ เปรียบเทียบกับคนเราเนี่ย ถ้าคนเราไม่มีเป้าหมายอะไรเลยในชีวิต หรือมีเป้าหมายที่แค่ไปวันๆ หรือมีเป้าหมายเป็นประเภทแบบแค่ตะเกียกตะกายให้รอดไปวันๆ มันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ ระหว่างคนที่มีเป้าหมายที่มีพลังมากๆในชีวิตนะ แค่เราคิดตามประสาคนธรรมดาธรรมดาเราก็เห็นแล้วว่ามันแตกต่างกัน เป้าหมายของประเทศชาติก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าเราประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดินมองเห็นเป้าหมายนี้ร่วมกัน เราจะพบว่าประเทศไทยนี้ไม่เป็นสองรองใครจริงๆนะ เรามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ และเป็นเป้าหมายที่ไม่น่าอายอะไรเลยด้วยนะครับ มันเป็นเรื่องที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยในเมื่อประเทศไทยของเราเนี่ยเกิดขึ้นมาเพราะว่ามีคนกลุ่มหนึ่งตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะครับ ได้ตอบรับพระดำรัสของพระพุทธเจ้าของเราที่พระองค์ตรัสว่าบนแผ่นดินนี้ พระศาสนาของพระองค์จะเจริญตั้งมั่นคงอยู่จนครบ 5,000 ปี คนกลุ่มนั้นน่ะค่อยๆช่วยกันสร้างประเทศไทย สร้างกลุ่มชนที่เรียกว่าคนไทยตั้งแต่สมัยนั้นล่ะครับ แน่นอนว่าสมัยนั้นไม่ได้ชื่อว่าประเทศไทย ไม่ได้ชื่อว่าคนไทย แต่จิตสำนึกที่จะสืบพระศาสนาบนแผ่นดินนี้ มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล เป็นรากเหง้าของความเป็นคนไทย ความเป็นชาติไทย แล้วมันเสียหายตรงไหนอะที่เราจะซื่อสัตย์ยึดมั่นต่อคำสัญญาที่เราตอบรับพระพุทธเจ้าเอาไว้อะตั้งแต่สมัยนั้น โครงการนี้เป็นแผนระยะยาว 5,000 ปี ไม่ใช่ว่าทำวันนี้จบวันนี้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปแล้วแล้วก็ล้มเลิกกันไปไม่ใช่เลยนะครับ เราเริ่มทำกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลและจะทำไปจนกระทั่งครบ 5,000 ปี ประเทศไทยของเราเป็นแบบนี้ เหตุผลที่ทำให้คนไทยเราเป็นคนไทย เหตุผลที่ทำให้ประเทศไทยยังเป็นประเทศไทย คือเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยครับ การตอบรับพระดำรัสของพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าขออาสาพระพุทธเจ้าข้าที่จะทำทุกวิถีทางให้แผ่นดินนี้เป็นที่ตั้งของพระพุทธศาสนา จนครบ 5,000 ปี ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนเป้าหมายนี้ของประเทศไทยของคนไทย ช่วยอดใจรอสักนิดเดียว รอนิดเดียวรอไม่นานเลยครับ รอให้ครบ 5,000 ปีพุทธกาลเสียก่อน แล้วค่อยเปลี่ยน พวกเราขอเวลาแค่นี้เองนะครับ ท่านทั้งหลายจะอยู่กันอีกชั่วกัปชั่วกัลป์เนี่ยมันยาวนานมากๆ ยาวจนลืม ยาวจนไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ฮะพวกเราพระพุทธศาสนาคนไทยประเทศไทย เราขอเวลาช่วงนี้ฮะยังเหลืออีก 2,432 ปี เวลาช่วงนี้พวกเราคนไทย พวกเราประเทศไทย ยังคงมีเป้าหมายเรื่องเดิม คือเราจะสืบพระพุทธศาสนาบนแผ่นดินไทยของเรา จนครบ 5,000 ปี เป้าหมายนี้จะไม่เปลี่ยน ใครที่อยากจะเปลี่ยน ขอให้รอจนพ้นจากพุทธศักราช 5,000 ไปก่อน แล้วอยากจะเปลี่ยนอะไรก็ไปแสดงฤทธิ์แสดงเดชกันตอนนั้นได้เลยครับ ตามสบาย แต่ตอนนี้ยังเป็นเวลาของพระพุทธศาสนา แต่เราก็เห็นด้วยความเป็นจริงว่ามีการบ่อนทำลายเป้าหมายนี้ลงไปอย่างรุนแรงมากๆเลยฮะ เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยจะต้องช่วยกันรื้อฟื้นเป้าหมายนี้ให้กลับมาชัดเจนที่สุด เมื่อไหร่ที่ประเทศไทยของเรา คนไทยของเรา มีเป้าหมายร่วมกันในเรื่องนี้ที่ชัดเจนแล้วเนี่ย ประเทศไทยเราจะเข้มแข็งมากๆ พร้อมๆไปกับพื้นฐานบรรยากาศความเป็นคนไทยของเรา รอยยิ้ม ความสร้างสรรค์ ความมีน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เราจะก้าวผ่านอุปสรรคได้แน่นอนครับ เราทำได้แน่ๆ แต่ถ้าเราหลงลืมเป้าหมาย เราไปเอาเรื่องอื่นมาเป็นเป้าหมาย ซึ่งเราเห็นชัดเจนครับในปัจจุบันเนี้ย สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ กำลังเกิดขึ้นในบ้านเมืองของเราเนี่ย มันเห็นชัดล่ะครับ เป้าหมายมันอยู่ที่ไหนอ่ะ มันพูดได้แบบไม่ค่อยเต็มปากเต็มคำอ่ะ บรรดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านใช้คำว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเจอกับกรรมหนักของแผ่นดิน เวลาเราพูดถึงกรรมหนักเนี่ย เราไม่ได้โทษกรรม เป็นคำพูดจากประเพณีของความเป็นพุทธนะฮะ เป็นวิธีพูดในทางพระศาสนา ที่จะบอกว่าเรื่องนี้หนักหนาสาหัส มีที่มาที่ไปที่บางทีเราก็ไม่รู้ เพราะว่าการปฏิบัติของเราเรายังไม่รู้จริงๆ เรายังปฏิบัติไปไม่ถึงที่จะเข้าใจได้ว่าที่มาที่ไปของความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี้ย มันเป็นกรรมอะไรที่ใครต่อใครทำอะไรไว้ แล้วประเทศชาติโดยรวมเนี่ยต้องมารับกรรมหนักเหล่านี้ร่วมกัน เราจะต้องผ่านมันไปครับ เวลาพูดว่ามันเป็นกรรมของแผ่นดิน ไม่ได้บอกว่าเราจะงอมืองอเท้า ปล่อยให้อะไรต่อมีอะไรมันเกิดขึ้น โดยที่เราไม่ทำอะไรเลย มันคนละเรื่องกันนะครับ คนละเรื่องกันเลยฮะ พระพุทธศาสนาไม่เคยสอนให้คนงอมืองอเท้า และถ้าเราเข้าใจพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆ เราจะต้องเห็นเลยว่าที่พระองค์ท่านสอนให้รู้จักเรื่องของกรรม เรื่องของกฎแห่งกรรมนั้น เพื่อให้เราก้าวให้พ้นไปเลยนะครับ พ้นไปจากกฎแห่งกรรมทั้งมวลเลย เหนือกรรมไปเลย คือเป้าหมายคำสอนของพระองค์อยู่ที่พระนิพพาน มันยิ่งกว่าไม่งอมืองอเท้าอีกนะครับ พระธรรมของพระองค์สอนให้ชนะเลยนะครับ ชนะอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลย คนที่เชื่อก็เชื่อ คนที่ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อ พระศาสนาพระพุทธศาสนา ไม่ได้สอนให้เรางอมืองอเท้า อันนี้แน่นอนครับ ต่อให้พูดว่านี่เป็นกรรมหนักของแผ่นดิน นี่เป็นวิธีพูดแบบหนึ่งในทางพระศาสนา เพื่อบอกเป็นนัยยะว่าเรื่องเหล่านี้มีที่มาที่ไป ซึ่งบางทีเราไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง ทำไมเราจะต้องตกอยู่ในสภาพที่มันมีปัญหาอะไรต่อมีอะไรไม่รู้มันเต็มไปหมดเลย มันเต็มไปหมดจริงๆ แล้วประเทศไทยเราหลงลืมเป้าหมายที่จะสืบพระพุทธศาสนานี้ หลงลืมไปได้อย่างไรเนี่ย มันก็ไม่น่าเชื่อจริงๆ ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ คำว่าเป็นกรรมหนักของแผ่นดินเนี่ยก็อธิบายในทำนองนี้ฮะ พร้อมๆกับที่จะบอกพวกเราว่า เราก็จะต้องไม่งอมืองอเท้า อะไรที่เราทำได้เราก็จะทำครับ เป้าหมายที่ใจเราใฝ่ฝันไว้นั้น คือการตอบรับต่อพระดำรัสของพระพุทธเจ้าตั้งแต่ต้นนั้นแหละครับ โครงการของเราเป็นโครงการ 5,000 ปีจริงๆ เหตุผลที่พวกเราเป็นคนไทย เหตุผลที่ประเทศไทยยังคงเป็นประเทศไทย เป็นเพราะพวกเราตอบรับต่อพระดำรัสนั้นของพระพุทธเจ้า ในการที่จะสืบพระพุทธศาสนาบนแผ่นดินไทยของเรานี้ เราที่เป็นคนพุทธ เราก็ทำโดยมีจิตสำนึกแบบชาวพุทธ คนที่ไม่ใช่ชาวพุทธ ก็ยึดแนวของศีลห้านี้เป็นแนวปฏิบัติในชีวิต โดยรู้ว่าอ๋อในพระพุทธศาสนาเขาสอนเรื่องนี้นะ เราก็เห็นด้วยว่ามันเป็นเรื่องดี เราก็เดินตามแนวนี้ได้ เพราะว่ามันไม่ขัดต่อหลักคำสอนของเราเลย แล้วก็เราก็ไม่ได้เปลี่ยนใจไปจากพระเจ้าที่เรานับถือหลักคำสอนที่เรายึดถือปฏิบัติในชีวิตของเรา เราก็ยังใช้แบบเดิมของเรา เพียงแต่เราสำนึกว่าอ๋อศีลห้าของเพื่อนชาวพุทธที่เราอยู่เมืองไทยเนี่ยเขาเป็นแบบนี้ เราก็พยายามช่วยๆกัน มันจะมีแต่ผลดีเลยครับ ผลดีแน่นอน ไม่มีผลเสียอะไรเลย เมื่อพ้นจาก 5,000 ปีไปแล้ว พ้นยุคพุทธกาลไปแล้ว ถึงเวลานั้นจะทำอะไรก็เรื่องของท่านล่ะครับ มันหมดเวลาของพระพุทธศาสนาแล้ว เราก็จะไม่ยุ่งไม่เกี่ยวแล้วฮะ ช่วงนี้เรายังเหลืออีก 2,432 ปีเท่านั้นเอง หลายๆศาสนาหลายๆความเชื่อเนี่ย ท่านก็รู้ตัวอยู่ว่าท่านบอกว่าท่านจะอยู่กันชั่วนิจนิรันดร์นะฮะ อยู่กันจนโลกแตกอะไรทำนองเนี้ย ดังนั้นช่วยอดใจรอสักนิดเดียวละครับ นิดเดียวจริงๆ 2,432 ปีเนี่ย ช่วงนี้ให้ช่วยกันจรรโลงพระพุทธศาสนาก่อน มันจะมีแต่ข้อดีทั้งนั้นเลยครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คนไทยเราทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ สำนึกในเรื่องนี้ มันจะเกิดพลังสามัคคีที่ยิ่งใหญ่มากๆ ที่มันจะหาไม่ได้เลยจากที่ไหนในโลกนี้ ประเทศไทยของเราเคยมีบรรยากาศแบบนั้นนะฮะ เคยมีจริงๆ และผมเชื่อว่ามันสร้างให้กลับมาเข้มแข็งแบบนั้นได้อีก วันนี้ก็ขอพูดถึงเรื่องเป้าหมายรวมๆของเหตุผลที่เราเป็นคนไทย เหตุผลที่ประเทศไทยยังคงเป็นประเทศไทยอยู่จนทุกวันนี้ และความท้าทายของพวกเราประชาชนคนไทย ที่จะทำให้เป้าหมายนี้เป็นจริงให้ได้ในรุ่นของเรา และส่งต่อไปจนกระทั่งตราบสิ้นพุทธกาล 5,000 ปี วันนี้เราคุยกันไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ